และ UGC ใหม่ในคลิปนี้นะครับจะมีมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับนี่ซึ่งเป็น 2 ตัวที่มาแบบคนละแนวคนละดีไซน์เลยครับ โดยตัวแรกจะเป็นตัวนี้นะครับกับเคียวสีทองครับ Golden Corrupt Scythe นะครับ และชิ้นที่2นะครับจะมาในแนวน่ารักกับ Cute Pig Suit ตัวนี้จะเป็นชุดหมูน้อยแบบนี้นะครับ นี่ใส่แล้วก็จะคลุมตัวเราทั้งตัวแบบนี้เลย และทั้ง 2 ชิ้นเนี่ยจะเข้ามาใน map นี้ครับกับ Quiet Game เกมแข่งกันเงียบนะ และเกมนี้นะครับเล่นไม่ยากเลยครับ ให้ทุกคนเนี่ยห้ามพิมพ์หรือว่าพูดอะไรใน map เป็นเวลา 30 นาทีนะครับ และเมื่อครบเวลาแล้วเนี่ยเราจะได้ win จำนวน 1 win ด้วยกัน นอกจากว่าจะมีคนกวนทีนแบบนี้นะครับ นี่อยู่ๆมันก็พิมพ์ขึ้นมาครับ เวลาก็จะถูก reset ไป ให้น้องๆทุกคนนะครับ พยายามหาห้องที่แบบว่าช่วยกันทำ quest นะ และตัวเคียวสีทองนะครับ จะมีจำนวนแจกเนี่ยอยู่ที่ 500 ชิ้น ใช้ win ในการแลกทั้งหมด 10 win ด้วยกัน และตัวชุดหมูน้อยนะครับ จะมีจำนวนอยู่ที่ 250 ชิ้น จะใช้ win จำนวนทั้งหมด 20 win นะครับ ถ้าห้องไหนมันกวนทีนมากๆครับ ทุกคนก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เลย หาห้องที่แบบว่าคนน้อยๆเงียบๆหน่อยก็ได้นะครับ ห้องนี้น่าจะเงียบพอสมควรนะ และคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกับการรับ UGC ในคลิปต่อๆไปนะครับ